นะครับก็ขอบพระคุณครับขอบคุณเฮียฮงนะครับร้านซาโคโฮเซลด้วยนะครับท่านใดอยากจะได้หัวสิงโตเด็ก นะครับหรืออุปกรณ์การแสดงทุกชนิดนะครับก็สั่งที่ซาโคโฮเซลนะครับ เดี๋ยวเราชมสิงโตกึ่งกายกรรมครับการต่อตัวบนปลายกระบอกไม้ไผ่ นะครับก็ต้องขออภัยด้วย นะครับเพราะว่านักแสดงของเราเพิ่งไปตัดไม้ไผ่มาจากนครนายกเพิ่งลงมาจากเขาเลยนะ เดี๋ยวเราชมครับ เราไม่ต้องใช้สลิงไม่ต้องใช้สตันท์แมนนักแสดงแทนก็ไม่เอาครับสองชีวิตทางด้านบนปลายกระบอกไม้ไผ่ครับ
ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดเห็นโทรศัพท์มือถือ ตกอยู่นะครับ
สองชีวิตทางด้านบนครับใจเย็นๆครับข้างล่างดูข้างบนด้วยนะครับ
เก็บมาคืนที่ผู้ประชาสัมพันธ์ด้วย นะครับในเครื่องนี้บอกเลยว่า
นะครับท่านใดอยากนะครับจะสัมผัสพญามังกรอยากจะได้ดวดมังกรเพื่อความสิริมงคลได้เลยนะครับ
นะครับเจ้าของบอกว่าติด GPS แล้วนะครับ GPS ติดตั้ง GPS
ก็คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ
ไอโฟนเนี่ยเขาติดตั้ง GPS อยู่แล้ว นะครับท่านใดเก็บโทรศัพท์ นะครับเห็นโทรศัพท์ตกอยู่ นะครับ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังผู้ที่ให้การสนับสนุนครับขอบคุณเติบโตซีฟู้ดนะครับขอบคุณพี่บอลเดลบนะครับขอบคุณพี่ใหม่
ขอความ ที่กองอำนวยการด้วย ขอขอบพระคุณนะครับเพราะว่าจากนี้ ทางเจ้าของโทรศัพท์ก็กำลังหาอยู่
อาหารทะเลขอบคุณพี่ไซคาแคร์เสรีนะครับ
แล้วก็ขอเน้นย้ำว่าเครื่องนี้ ติดตั้ง GPS เหมือน
ขอบคุณพี่ไม้นะครับและที่ขาดจะไม่ได้เลยครับขอบคุณพี่อาร์ตและทีมงานเอวาซีฟู้ดนะครับผม
ง่ายในการที่จะได้
ขอบคุณ
ติดตามเครื่อง
พี่บาสพี่เตพี่เอกนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เก็บไอโฟนได้
แล้วก็ขอบคุณไปยังพี่เจมส์ด้วยนะครับขอบคุณเจแอนดี้นะครับว้าวแซบนะครับ
โทรศัพท์ได้ ขอความกรุณานะครับนำ ผู้ประชาสัม
สองชีวิตทางด้านบนครับชมครับ
กองอำนวยการด้วย
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ นี่นะครับ
ซึ่งหล่นหาย
ความสามารถของนักแสดงทางด้านบนครับ
ซึ่งบริเวณป้อมปืนก็หาไม่นะ
สองชีวิตครับ
ซึ่งบริเวณป้อมปืนนะครับ
ใจเย็นๆครับคุณบีลมบันแรงนะครับเราไม่ต้องใช้
เครื่องลองเดินดูว่าเขารับ
สลิงไม่ต้องใช้สตันท์แมนครับนักแสดงแทนก็ไม่เอา
เหมือนกันเขาไม่รับ
นี่สุดยอดครับ
นะครับลองไปเดินดูนะครับ
สายเลือดเป็นแรงจริงๆครับ
ที่ นะครับ
นี่
ท่านใดเก็บโทรศัพท์
ใจเย็นๆครับคุณบีครับ
เจอโทรศัพท์ตกอยู่นะครับเรา
นี่ก็ถือว่าลูกหลานชาวสมุทรสาครโดยกำเนิดครับ
ขอความกรุณาเลย นำมาคืนที่ผู้ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับต้องขอขอบพระคุณ เพราะว่าเครื่องนี้
พ่อก้าวตบมือให้บีมหน่อยครับพ่อก้าวครับไอ้มันตั้งใจจะเล่นให้พ่อก้าวดูเลยนะครับผมอุตส่าห์ไปตัดไม้กระบอกมาจากนครนายกเลยวันนี้
นะครับอยู่ที่ เจ้าของเครื่อง นะครับก็จะตามได้โดยทาง GPS นะครับ
นะครับโถไอ้บีเอ้ย
เพราะว่าติดตั้งเอาไว้แล้วนะครับติดแล้วตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าของก็จะขอขอบคุณ
ก็ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณไปยังคุณเก๋ครับอย่ามาเดินเพ่นพ่านครับคุณหลบไปทางอื่นเลยครับ
ก็ขอความกรุณาด้วยว่า ท่านใดเจอโทรศัพท์
เฮ้ยเหยียบหัวใจเย็นๆบีโอ้ยตบมือ
จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับจะขอขอับพระคุณเป็นอย่างสูง
ตบมือเลยคร บ น้องๆดูแล้วอย่ากลับไปเล่นกันเองที่บ้านนะครับถ้าลูกหลานใครอยากจะเล่นบอกเราจะสอนให้ฟรีนะครับผม
ซึ่งผมบอกแล้วว่า ของมีค่าทั้งหลาย
นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ
สองชีวิตทางด้านบนครับไม่ต้องมีสลิงเราไม่ต้องใช้สตันแมนนักแสดงแทนก็ไม่เอา
อะไรก็ตามที่เป็นของ
เด็กคนนี้เป็นเด็กยอดกตัญญูครับ เพราะว่าเด็กคนนี้ส่งพ่อแม่เรียนกศนอยู่นะครับ เพราะว่าเด็กเขาส่งพ่อแม่เรียน
ให้เรียบร้อย
ใจเย็นๆโถ่ ไอ้โอ้ ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องมีสลิงไม่ต้องมีสตันแมน
หรือว่าอาจจะมีพวกมิจฉาชีพ
ขอเสียงตบมือเลยครับผม
ฉวยโอกาส
นี่ก็ถือว่าเป็นนะครับเลือดเนื้อเชื้อไขของคนสมุทรสาครครับคุณบีสุจุแทนไทยแลนด์
นะครับฉวยโอกาส ดังนั้นท่านที่เจอโทรศัพท์ได้นะครับขอความกรุณาเลยนะครับ
นะครับ โอ้โหและคุณการอยู่ด้านล่างด้วยการก็
ขอความกรุณานำมาคืนที่ผู้ประชาสัมพันธ์ด้วย
ทำตาเบอร์เบอร์ ดูด้านบนนะครับพี่การครับพี่การน้องการดูด้านบนนะครับ
โดยเฉพาะ เครื่องก็ติด
เพิ่งไปตัดไม้กระบอกมาจาก
ติดตามเครื่องเหมือนกันนะครับ
นครนายกเพิ่งไปลากมาจากเขาเลยนะ
ก็สามารถจะติดต่อแล้วก็
สองชีวิตทางด้านบนครับ คุณบีสุวรรณโนครับวันนี้มามอบนะครับ
นะครับเจ้าของเครื่อง
การแสดงดีให้ครับแสดงถวายองค์เจ้าพ่อหลักเมือง
เจ้าของโทรศัพท์ให้ติดใจเอาความนะครับ เพราะว่าอาจจะหล่นหลุดหล่นลงไปได้
ดูทางด้านบนครับ ชื่นชอบนะครับหรือว่าอยากจะมอบรางวัลเป็นขวัญกำลังใจกับนักแสดงตัวน้อยๆทางด้านบนได้เลยครับ
นะครับ
ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ขอความกรุณาเลยนะครับเดี๋ยว
ใจเย็นๆครับคุณบีครับ
จะโน้น้องลง
นี่
น้อง
ไปนะครับไม่ต้องมีสลิงไม่ต้องใช้สตันแมนครับนักแสดงแทนก็ไม่เอา บินไปตบมือหน่อยครับ ยืนธรรมดาก็ธรรมดาไปนะครับใครตบมือดังขอสตังค์เยอะๆนะครับผม นะครับ เอา ใจเย็นๆเอาตบมือ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ มันจะหมุนทำไมกูเวียนหัวไอ้บีเอ้ยมึงจะหมุนทำไมเนี่ย ใช้ถ่านกี่ก้อนครับตัวนี้ นี่แหละครับ
นะครับ
ใจเย็นๆครับพี่บีครับ
ที่เจ้าของเครื่อง นะครับกำลังติดตามเครื่องอยู่นะฮะ นะผู้ที่เปลี่ยนเครื่องครับ ที่เปลี่ยนโทรศัพท์ได้ก็คือว่า
ใครมีมือครบสองข้างตบมือเลยครับ
ท่าน
เด็กยอดกตัญญูครับ
กำลังใช้เครื่องนี้อยู่
เสียงตบมือคือกำลังใจครับ
เจ้าของเครื่องกำลัง
เงินที่ได้คือค่าน้ำค่าไฟที่บ้าน
อยู่นะครับ
เพราะว่าตอนนี้คุณบีทะเลาะกับการไฟฟ้าอยู่นะครับผม
เพราะว่า เจ้าของเครื่องดูแล้ว
นะครับแม่งให้เหมือนอยู่ถ้ำอะครับผม
การได้
นะครับไปบ้านคุณบีคุณพ่อก้าวยิ้มวันนี้ลูกชายมาเล่นให้ดูคุณพ่อก้าวชอบ
นะครับเปิดโหมดดี แต่ถ้าท่านใช้เครื่องเมื่อไหร่โดนแน่ครับ
นะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจครับลูกหลวงพ่อปู่วัดกกกลาง
นะครับตอนนี้เจ้าของเครื่องก็อัดเครื่อง
มาด้วยใจล้วนๆนะครับอาจจะมาช้าแต่ก็ยังมาครับ
GPS อยู่
ขอบพระคุณครับ
นะครับถ้ายังไงขอความกรุณานำมาคืนด้วย
ก็ คุณบีนี่ก็เป็นผู้นำทีมงานเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณโนซุนยุนแทนไทยแลนด์
ว่า นั้น
นะครับ
นะครับถือเอาในสิ่งของเจ้าของ
ชื่นชอบมอบรางวัลกันได้นะครับเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักแสดงตัวน้อยๆครับขอบพระคุณในความเมตตาครับ
ตอนนี้ในช่วงนี้ตอน
ยิ่งให้ก็ยิ่งรวยนะครับ
เจ้าของเครื่องก็ ใช้โทรศัพท์ในการติดตามอยู่
เพราะว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กยอดกตัญญูจริงๆ
ก็ขอความกรุณาช่วยเก็บได้นะครับถ้า
นะครับ ส่งพ่อแม่เรียนด้วยนะครับแล้วก็ส่งตัวเองด้วยนะครับ
ไปใช้ไม่ได้หรอกครับถ้าท่านเปิดใช้เครื่องเมื่อไหร่
นี่ครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆส่งบุตรชายที่น่ารักลงมานะครับผม ข้างล่างดูข้างบนด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับเสียงตบมือเลยครับ เสียงตบมือเลยครับให้กับนักแสดงตัวน้อยๆนะครับผม
เอาเลย
นะครับก็
เครื่องทำงานไม่ได้ล็อกเครื่องเลย
ค่อยๆลงนะครับเดี๋ยวไข่จะถลอกนะครับผม นะครับค่อยๆลงนะจ๊ะนี่เป็นไงดูเอวดูเอวซะก่อน
เดี๋ยวเปิดให้ทำใหม่แล้วก็ทำ เพราะว่า
เอวดูเอวเป็นยังไงนะครับได้พ่อมันมาทั้งนั้นเลยครับผม
รุ่นนี้
นะครับระวังอัณฑะจะถลอกนะครับ
เครื่องเราใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ขอบพระคุณครับสำหรับความเมตตาและก็เงินรางวัลที่มอบให้ ขอบพระคุณไปยังร้านสังคมโฮเซลครับ จำหน่ายอุปกรณ์การแสดงสิงโตมังกรสั่งยังไงได้อย่างนั้นนะครับ
จริงๆผมบอกว่า
และที่ขาดไม่ได้เลยครับ PP อ
แล้ว
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ใช้อะไรไม่ได้แล้ว
เฮงๆรวยๆครับทำไมคุณบีไม่เชิดหัวต่อครับโอ้รีบลงเร็ว โอเคเดี๋ยวบีมารับรางวัลที่พ่อแก้วนะครับคุณบีครับถ้าลีลานาเดี๋ยวข้างล่างเขาจะแตกฮือนะครับผม ขอบพระคุณครับทุกรางวัลนะครับทุกกำลัง